ใครเห็นก็ต้องรู้นะครับว่านี่คือนาฬิกา เอ้ย แว่นตาโนบิตะ ไม่ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปอ่ะ เราหาพวกนี้จะมีอันนี้หนึ่งชิ้น อันนี้สี่ชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น เขาบอกจะเป็นอะไรที่เล็กมากๆ
อันนี้คือนิมบัส สองพัน
นิมบัส
นี่ในร้านก็มีต้นไม้แล้วในต้นไม้ก็มีอะไรซ่อนอยู่ ไหนมีอะไรซ่อนอยู่ลูก โอ้โห นักเรียน วันนี้ไปโรงเรียนกันเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราไป Warner Brothers Harry Potter ค่ะ
แต่งตัวเป็นนางฟ้า
อย่างจะเป็นแม่มด
ของแม่มด ไหนใครอยู่บ้านอะไรกันบ้างดูซิ
Gryffindor Slytherin และ Hufflepuff แต่ละบ้าน
เริ่มเดินทางกันวันที่สองครับ ขาเขยยังอยู่ครบใช่ไหม
จะบอกว่าไม่รู้เพราะตอนนี้ค่ะไม่มีความรู้สึก คือเมื่อวานเดินเยอะมาก
วันนี้เราจะไปเที่ยว
แฮร์รี่พอตเตอร์ Warner Brothers Studio
อ๋อ โอ้ โอ้ย ทำไมเหรอ
โบมันมันไม่ติดมันมันปลิวไปเลยอะ
ดีนะไม่มีคนเก็บไป
ก็เพราะที่ญี่ปุ่นเป็นที่ที่ไม่มีใครเขาเก็บของที่มันหล่นหรอกค่ะพ่อเคยเอารองเท้าอะไรก็ไม่รู้ที่พ่อบอก
ตอนนั้นซื้อรองเท้าใหม่เลย แล้วลืมวางไว้ แล้วก็ไปกินข้าวเป็นชั่วโมงเลยนะ ถุงก็ถุงยังใหม่อ่ะ กล่องรองเท้าใหม่ๆก็อยู่ข้างใน กินข้าวเป็นชั่วโมงกลับไปหา
เออใช่ ยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
นี่โบเชแตมก็ลืมไว้ตั้งนานหล่นอยู่ตรงนี้ตั้งนานก็ยังอยู่
ไม่เป็นไร เมื่อกี้ตอนเข้ามาไงลมแรงมาก ฟิวปิวบน
โบหลุด
เดี๋ยวแม่ใส่หนังยางแล้วมัดกับผมเลย ดีนะแม่เห็นนะ
ยังไม่ขึ้นรถไฟ
แล้วนะกล้าเห็นว่านอนแอ่งแมงอยู่นั้นน่ะ
นี่เรากำลังจะไปชานชาลาที่เก้าสิบสามส่วนสี่กันใช่ไหม
ไม่คิดว่าแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ไม่มีเก้าเศษสามส่วนสี่
เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นระหว่างทาง เดี๋ยวเจอ เจอแล้ววิ่งชนเข้าไปเลยนะ
อ๋อ
จะได้ทะลุไปได้
โบนี้ซื้อที่ไหนเนี่ย
โบนี้นะคะ ซื้อ Shopee แต่ประวัติของมันหนักกว่านั้น คือตอนที่แม่ไปเที่ยว Universal อ่ะแล้วแม่ไปเห็นมา เป็นเซตที่คาดผมบวกโบ แพงอ่ะ หลักพันกว่าแม่ก็เลยไม่ซื้อ ทีนี้พอกลับมาแล้วอ่ะ อยู่ดีๆ แม่เจอใน Shopee มีคนเขาซื้อมาเป็นเซต แต่เขาต้องการแค่ที่คาดผม เขาก็เลยปล่อยโบ แม่ซื้อมาได้สองร้อยห้าสิบบาท
ถูกมาก
ถูกมากได้ของแท้ เนี่ยเมื่อกี้ถ้าตกหายแม่เสียดายแย่
แล้วต้องขึ้นรถไฟกี่อัน
โอ้
สองขบวน
รถไฟ รถไฟมาแล้ว
มาแล้ว
เห็นไหมอ่านสิ
Emergency Call Number อ๋อ
เนี่ยคือถ้าเกิด
หมายถึงว่าเป็นตู้โทรศัพท์ที่กดแล้วเราก็จะลงไปตึง แล้วก็ไปถึงเมืองของแฮร์รี่ที่สำนักงาน
อ๋อใช่ ใช่ใช่ที่มีทางเข้าหลายทางไงมีตู้โทรศัพท์ด้วย
อืม เออ
จะไม่ได้
เราเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าเราใกล้ถึงแล้วนะ เราอยู่ตรงนี้ แล้วตรงไหนอะที่เราจะไปอะ
สตูดิโอทัวร์โตเกียวปะ
อ๋อ อยู่ตรงนี้สตูดิโอ โอเค เดินไปทางนี้
ดูสิคะเข้ามาแล้วเจอแฮกริดเลยพ่อเห็นไหม
โห ไหน
นั่นไง
เออ ใช่ แฮร์รี่พอตเตอร์ทำแว่นตาตก
โห
ยังใหญ่ <laughs> นี่ไงงู งู เจมมาโดนงูกัด อ๋อ แล้วนี่ก็ใครเห็นก็ต้องรู้นะครับ ว่านี่คือนาฬิกา เอ้ย แว่นตาโนบิตะ ไม่ใช่ แว่นตาแฮร์รี่พอตเตอร์ ดูท่าทางเฌอแตมจะเหนื่อยหน่ายกับพ่อโยเยมาก และนี่ก็แฮกริดกับแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้คือของพ่อแม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็ ของของพ่อของแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยใช่ไหมตัวเนี้ย
พ่อแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เป็นกวางตัวนี้ อันนี้แม่เหรอ
อืม
แล้วตรงนั้นน่ะ
สเนปด้วย
สเนปสเนปก็เป็นตัวนี้เหรอ
อืมออเทอร์หรือสักอย่าง
เออ
เป็นของเฮอร์ไมโอนี่
เฮอร์ไมโอนี่
หมาคือของรอน
รอน
และกระต่ายคือลูน่าเลิฟกูดค่ะ
อ๋อจำได้หมดเลย ถึงแล้วนะครับ Warner Brothers Studio Harry Potter เฌอแตมอยากจะมาตั้งแต่เปิดอะแต่เพิ่งได้มีโอกาสมา นี่เขาเปิดมาตั้งหลายปีแล้วนะ
ได้ค่ะนี่
ของอะไรเอามาเราก็ต้องมาเก็บในล็อกเกอร์ก่อนเข้าไป
ใช่ค่ะ หยอดเหรียญค่ะ อ๋อ โอเค ปิดล็อก
เออ
โอเค
หาหวยกันเหรอครับ ได้เลขอะไรครับ
ไม่มีเลย
ไปเร็วเข้าได้แล้ว ก่อนเข้าเขาก็เช็คอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยนะฮะเช็คอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
เช็คละเอียด คือน้ำเอาเข้ามาได้
อ่าฮะ
แล้วก็อะไรแค่เนี้ยแม่เอาเข้ามาได้ แต่ว่าของพ่อเช็คอะไรอ่ะ
เขาห้ามเอาขนมเข้ามาเขาเขาเช็คอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เขาคงรู้ว่า เออ แต่ว่าคนที่เราเรียกเช็คก็คือคุณพ่อ
คนที่มีกระเป๋าส่วนใหญ่จะพกมีกระเป๋า
เออมีกระเป๋ามีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ Hungarian Horntail ค่ะ
เป็นมังกรโผล่มาตอนไหน
Goblet of Fire
ที่เราไปอยู่ใต้ธนาคาร
ไม่ อยู่ใน Forbidden Forest รู้ไหมคะว่ามัน
มังกร
สี่สิบ feet
ความสูงของมัน อืม
และใช้ สี่ เดือนในการทำขึ้นมาได้
เนี่ยพ่อชอบ wording ตรงนี้มากเลยเฌอแตม The stories we love best do live in us forever เรื่องราวที่เรารักจะอยู่กับเราไปตลอดกาล นี่อะไร Digital Guide ถ้าอยากจะได้ไกด์ก็มาเช่าอุปกรณ์ได้ มันมีภาษาไทยไหมอะ
โอเค thank you
อ๋อ ไม่มีภาษาไทย
にページ目に遊び方書いてあります。
นี่เขาให้คู่มือมาด้วยนะครับ มีมังกรมาทักทาย Hi good morning
Good morning.
อันนี้คือมาจาก The Goblet of Fire เป็นโรงเรียน representative ของทุกโรงเรียน
เป็น
นี่อันนี้คือ Fleur Cedric Harry แล้วก็จำชื่อไม่ได้แต่จำได้เขาไปพร้อมกับ Hermione อันนี้คือโรงเรียนผู้ชายล้วน
เอ่อ เข้าไปใน shop กัน เสื้อสวยๆนะกริฟฟินดอร์
Hufflepuff
ฮัฟเฟิลพัฟ
นี่ค่ะ มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอ อันนี้คือ activity passport นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่ะ เราหาพวกนี้จะมีอันนี้หนึ่งชิ้น อันนี้สี่ชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น เขาบอกจะเป็นอะไรที่เล็กมากๆ ถ้าเจอก็ถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็มาบอกเขาข้างหน้า น่าจะได้แบบว่าอะไรเป็นของรางวัล เขาบอกว่าเข้าไปอ่ะ เขาไม่มี prop ไม่มีคาถาไม่มีอะไรเลยนะ คือถ้าเกิดแบบอยากฟินอยากอะไรก็มีคาถาถือไปซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อื
สแตมป์นี้สวยดีนะของใครอ่ะ
ถ้าใครไม่เอามาเขาก็มีขายนะเนี่ย
First stone
ใช่
อันนี้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตกบ
<laughs> น่ารัก
สแตมป์มีตัวโต
Puffskein
คือกุญแจ
มี Love Potion ด้วย อันนี้เป็นของที่พ่อของลูน่าเลิฟกูดทำมาค่ะ
Love Potion ยังไม่ทำอะไร
ทำให้คนรักคนอื่น มีมีผู้หญิงเคยใช้ไปใส่ช็อกโกแลตให้แฮร์รี่พอตเตอร์แต่รอนเขากินเข้าไป อุ้ยดอบบี้คิดถึงจังเลย
อุ้ย
<laughs> น่ากลัว
แล้วกลัวตรงไหน
ดูตาเขาสิคะ
ก็ในเรื่องก็เป็นแบบนี้เลย
ห้องนี้ก็สวยน่าจะจำลองมาจากห้องไปรษณีย์
อืม
นี่ไงจดหมายพุ่งออกมาเต็มเลย
คิดถึง
ใครเหรอ
อันนี้คือมูนคาฟค่ะคือแต่ก็มีตัวนี้ใน Hogwarts Legacy อ่ะ
อ๋อ
ชื่อแต่ก็ไม่ได้เล่นนะเขาก็อยู่คนเดียว
เป็นสัตว์เลี้ยงในตำนาน
ในในเรื่อง Fantastic Beasts น่ารักไหม
หน้าตาอย่างนี้น่ารักยังไงลง
ไม่เดี๋ยวมันมีตาตรงนี้ด้วย มันมีตาอยู่อย่างนี้ด้วย ไม่ใช่แค่เขาค่ะ
โอ้ ตรงนี้ตกแต่งสวยดี
Mine now demiguise ใน Hogwarts Legacy เขาชอบพูดว่า Mine now demiguise
อ๋อในเกมเขาพูดงั้นใช่ไหม
เขาจะเขาจะแบบ
ฮะ
เกาะเหมือนเป็นแบบอย่างเงี้ยกลมๆเหมือนคนดูดวงอะ่ะ แล้วก็เกาะเราก็ต้อง
อ่าอ่าอ๋อก่อนลูกแก้ว
collect เยอะๆ เพื่อที่เราจะได้มาเสกคาถาอโลฮโมราเยอะๆ ตัวนี้คือนิฟเลอร์ค่ะ เป็นคนขโมยเยอะๆของ
ชอบขโมยของ โอ้ ไม้กวาด
เอาเอาไม่กวาดเลยไหม
อันนี้คือ Nimbus สองพัน
นิมบัส
รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วมันมีอีก
เอามีอีกเหรอ ใครมาที่นี่ก็ต้องกรี๊ดอ่ะ ถ้าเป็นแฟนแฮร์รี่แล้วเนี่ยมาที่นี่ก็กรี๊ดจัด ตรงนี้เหมือนกับสนามแข่งควิดดิช
อืม
ลูกควิดดิชไม้กวาดลอยไปหมด โอ้โห เฌอแตมมีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งที่บ้าน แต่เล็กกว่านี้มาก
แต่มัน
นี่สงสัยจะบวมน้ำนะเนี่ย บวมมากตัวนี้
อันนี้เป็นสลิธีรินสิงูประจำบ้านสลิธีรินไง
อ๋อ นี่เราเข้ามาอยู่ในบ้านสลิธีรินแล้ว
ก็โซนตรงนั้นน่ะเป็นของสลิธีรินคือมันก็มีของกริฟฟินดอร์ด้วยแหละแต่ว่า
อ๋อ
งูอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของสลิธีริน
อันนี้แผนที่ตัวกวน นี่ก็ร้านขายคาถา คาถาหลายรูปแบบมากนะครับ
มีของเขาบอกว่ามีของทุกตัวละครนะบ้านฮัฟเฟิลพัฟบ้านเรเวนคลอ วิสวยจังเลยเนี้ยอะไรอ่ะโบทัคเคอร์เหมือนต้นต้นจอมหวดป่ะวะคาถาของฮอกวอตส์เลยนี้มีของกริฟฟินดอร์ไหมคาถาของดาบกริฟฟินดอร์ที่ฆ่าวอลเดอมอร์ตอนจบอ่ะนี่ Goblet of Fire อันนี้น่าจะคาถาของงานแข่งอะไรอ่ะที่มีถ้วยไฟอ่ะงานแข่งกีฬาอะไรที่มีถ้วยไฟอ่ะ
เสียงนากินี อุ้ย ฟังแล้วขนลุกเลยอะ
อุ้ยนั่นไงมีงูเลื้อยอยู่
เลื้อยมา
เพราะว่าในเรื่องอะเสียงจะกระซิบมาจากข้างกำแพง
ดูสิ นาคีนีมา ลองจับคาถาพอจับปุ๊บจะรู้ว่าเป็นคาถาของใคร อย่างเช่นอันนี้ปุ๊บอ๋อเป็นของคนนี้
อ่ะ คุณคือใคร
จับปุ๊บอ๋อเป็นของคนนี้ อันนี้จึ๊บ
โอ
คาถาของโวโดม้อร์
เขียนด้วยเขียนว่าอะไรอ่ะ อ๋อบอก
ไซส์สิบสามนิ้ว
บอกลักษณะคาถา
เฌอแตม เลือกอันนี้มาแล้ว
Get you should get Hermione Granger, she's smart.
เป็นคาถาคาถาเหมือนหอยค่ะ
คาถาอะไร
เหมือนคาถาแอเรียลหรือเปล่า
อ๋อ
มีชื่อเหมือนกันนะ ชื่อควินนี่อะไรสักอย่างอ่ะ
ของใครรู้ไหม
ควินนี่โกลสเตนใครอ่ะ
เลือกโดยไม่รู้ว่าของใครไม่เป็นไร
เพราะเป็นของเฌอแตม
เพราะเป็นของเฌอแตมใช่
อ๋อ จาก Fantastic Beasts
เนย่าเขาได้มาแล้วนะครับ อะไรอ่ะ
อันนี้
อ๋อฟินิก
ฟีนิกซ์
ฟินิกนี่ Fantastic Beasts
แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเพราะ
อ๋อ
เขาเคยช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนที่ไปสู้กันกับ เอ่อบัสซิซิลิก อันนี้คือกระทาของลูเชียสมัลฟอยค่ะ โห ดูแพงไหม
หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเยน
รู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
พอไม้กระทามันเสียบเข้าไปในนี้แล้วกลายเป็น
ดาบ
ไม่เคนไม้เท้าได้
ไม้เท้า
แล้วพอก็จะฆ่าคน
อ๋อ โอ้โห อ๋อ ข้างล่างนี่คือส่วนของไม้เท้า ข้างบนคือส่วนของคาถา
เขาเอาอันนี้ไปที่มาฟอยปักปักเลยพ่อดูอันนี้สิคะ อันนี้คือนิมบัสสองพันหนึ่ง
เอารุ่นใหม่
เพราะของแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนิมบัสสองพันอันนี้นิมบัสสองพันหนึ่ง
อ๋อ นี่ในร้านก็มีต้นไม้ แล้วในต้นไม้ก็มีอะไรซ่อนอยู่ ไหนมีอะไรซ่อนอยู่ลูก ลูกสนิชเหรอ
ค่ะ แล้วก็ Animal ในเรื่อง Fantastic Beasts
แล้วช่องนี้มีอะไร อ๋อ นี่สัตว์มหัศจรรย์ อันนี้สวยสุด มันคืออะไร
ดูสิ มันก็เป็นตัวเดียว เพราะว่าฉันคิดว่าตัวจริงของมันอ่ะเขาเขาอยู่กันในนี้ไง
อ๋อ โซนแรกนี่ก็จะเล่าความเป็นมาของการถ่ายหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ เริ่มถ่ายปี สองพันยี่สิบเก้า September ยังเป็นหน้าแบ๊วๆเด็กๆกันอยู่เลย
ค่ะหนูเพิ่งเห็นว่า หนูบอกทุกคนว่ามันมีที่เสียบ
ใช่ไหม
อ๋อ ชุดมีที่เสียบไม้คทา เก็บไว้ โอ้
นี่ของหนูเป็นเฮดวิก
มีเสียบไม้คทา อ๋อ เฮด
น้องเถอะ
ของลุงโยเป็น เฮด อีหยัง
ลูโยมีแต่กล้อง
ของเจมม่าเป็น นี่ ตัวนี้
วิน่ารัก บ้านฮัฟฟัพเพิลเอ้ยฮัฟเฟิลพัฟ
ฮัฟเฟิลพับ <laughs> อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์หรือฟอเรสต์กัมครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์สิ
ถ่ายเหมือนฟอเรสต์กัม
เขามองอดีตที่เขาเล่นเป็นแฮร์รี่อยู่นี้เปล่าที่เขาโตแล้วไง
อ๋อ อ๋อ เขามองอดีต โอเค
คือที่เนี่ยนี่ฉากไหมมีไมค์มี reflect อะไรอย่างเงี้ยฉากตอนเขาถ่าย
เออ
คือที่เนี่ยจะเป็นกึ่งกึ่ง museum อะพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยที่เก็บสิ่งต่างๆ ตอนถ่ายเนื้อเรื่องเรื่องราว เก็บฉากเก็บ prop อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
เดี๋ยวเขาจะเลือกคนเปิดประตูนะฮะ
ใช่
ดูยิ่งใหญ่มากเลย
ใช่เอาออกออกได้เลยเขาบอก เปิดเลยค่ะผลักเลย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ